วันนี้มาฆบูชานะ พวกเราคงรู้สึกไม่เห็นต้องบอกเลย เพราะว่ารู้อยู่แล้วถึงได้มากันตอนเย็น การบูชานะ อะไรๆก็สู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้หรอก ต้องฝึกจริงๆเลย เรื่องของการปฏิบัติเนี่ย ถ้าเรา ทำบ้างไม่ทำบ้าง อย่าหวังเลยว่าจะได้มรรคผลนิพพาน ของฟรีไม่มีนะ ของฟลุกก็ไม่มี ไม่มีฟรี ไม่มีของฟลุก มีแต่ต้องลงทุนลงแรง ทำเอา วิธีการปฏิบัติ วันนี้หลวงพ่อจะลองพาพวกเราปฏิบัติดู ขั้นแรกสุดไม่ใช่นั่งตัวตรงๆ ตัวแข็งๆนะ บางคนพอได้ยินว่าจะพาปฏิบัติเอาละ มันทำตัว เหมือนนักวิ่งอ่ะ เข้าเส้นสตาร์ท เคยเห็นไหม เขาวิ่งแข่ง ว่าจะเข้าเส้นสตาร์ท นะ <laughs> จะวิ่งแล้วนะ ใช้ใจปกติอย่างเนี้ย ใช้ใจปกติ ทำใจสบายๆ ไม่ต้องแกล้งสบายนะ ใจของเราโดยธรรมชาตินะมันสบายอยู่แล้ว มันไปไม่สบายเพราะกิเลสมันแทรกเข้ามา ราคะแทรกเข้ามาใจก็ไม่สบาย โทสะแทรกเข้ามาใจก็ไม่สบาย ฟุ้งซ่านเข้ามาใจก็ไม่สบาย ลังเลสงสัยอะไรอย่างเงี้ยใจไม่สบาย หดหู่ใจก็ไม่สบาย เราใช้ใจปกติ ซึ่งมันไม่ถูกกิเลสแทรกเนี่ย รู้เนื้อรู้ตัวไปตามธรรมดานี่แหละ ดีที่สุดเลย เราลองดูนะ หลับตา หลับตาจะอย่าเกร็งจิตนะ หลับตาลง หลวงพ่อจะพาภาวนานะ ทำความรู้สึกว่าตอนนี้ พวกเรากำลังนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า เรากำลังอยู่หน้าพระพุทธเจ้า ทำความรู้สึกในใจ แล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำไป ถือว่าเรากำลัง เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากำลังถวายการปฏิบัติกับพระพุทธเจ้า